การแสดงชุดที่สอง ลงสงมอญพระยาน้อย แสดงโดยนายประวิทย์ จังอิน ผู้ถ่ายทอดท่ารำ อาจารย์พิมรัตน์ นวสิริ การแสดงชุดลงสงมอญพระยาน้อย เป็นการแสดงชุดหนึ่ง แทรกอยู่ในละครพันทาง เรื่องราชาธิราช ตอนพระยาน้อยชมตลาด บทประพันธ์ของหลวงพัฒนพงษ์ภักดี ทิมสุขยาง ซึ่งเดิมราชาธิราช เป็นวรรณคดีร้อยแก้ว ประเภทนิยายพงศาวดาร ที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้เจ้าพระยาพระคลังหน แลและเรียบเรียง เรื่องราวของพระเจ้าราชาธิราช ซึ่งปรากฏอยู่ในพงศาวดารมอญให้เป็นภาษาไทย เมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบแปด เนื้อเรื่องกล่าวถึงพระยาน้อย ผู้เป็นโอรสของพระเจ้าช้างเผือก ได้ขึ้นครองราชย์หลังพระบิดาสวรรคต ต่อมาเมื่อพระยาน้อยออกชมตลาดที่เมืองตะเลง ได้พบกับนางเม้ยมนิกก็หลงรัก ทั้งที่รู้ว่านางมีสามีแล้ว ฝ่ายนางเม้ยมนิกก็มีใจให้พระยาน้อยเช่นกัน พระยาน้อยจึงให้นางเม้ยมนิกเข้ามาอยู่ในพระราชวัง การแสดงชุดลงสงมอญพระยาน้อย เป็นการรำเดี่ยวตัวพระที่มีการใช้กลวิธีลีลาการรำที่มีความสลับซับซ้อน อ่อนช้อย และสวยงาม แต่ยังคงความรวดเร็ว กระชับ ตามแบบฉบับของละครพันทาง อาจารย์ปราณีสำราญวงศ์ อดีตผู้เชี่ยวชาญการสอนนาฏศิลป์ไทย วิทยาลัยนาฏศิลป์ กรมศิลปากร ได้ปรับปรุงบทร้องขึ้นใหม่ เพื่อใช้แสดงในรายการมาลาภิรมย์ ออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องเก้า อสมท เมื่อวันที่ สาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า แสดงโดยรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สุประชัย จันทร์สุวรรณ ศิลปินแห่งชาติ ซึ่งได้รับการถ่ายทอดท่ารำจากอาจารย์ละมุนยมะคุป อดีตผู้เชี่ยวชาญการสอนนาฏศิลป์ไทย วิทยาลัยนาฏศิลป์ กรมศิลปากร
เมื่อเอ่ย เมื่อนั้น พระยาน้อยเอ่ยลอยเลิศเนื้อเอ่ยเฉิดชัน ยุรยาตเนื้อ นาดกรายเอ่ยพรายพัน จรจรันเข้าทรงชนเออ สุคน ทาน
ชำระ ศาสนา เอ่ยสำราญ องค์ เสร็จสงเอ่ยสุคนทิพย์เอ่ย หอมหวานเอ่ยสอดสนับ เพลารัดเอ่ ย ชัดเนื้อชวานทรงผู้สายโอราน เอ่ ย อารามตา เอ่ยรัตพัฒน์หอยนา เอ่ย ผ้า ทิพย์ เขียวคลิบเอ่ยแดงขาม เอ่ยงามหนักหนา เอ่ยฉลององค์ ทรงสร้อย เอ่ ยย้อย ระยะ เข็มขัดเพชรเอ่ยลงยา เอ่ ย ข้าบุรีเอ่ ยตาพิษ ทับสวง เอ่ ยดวง กุรานสังวานวันเอ่ ยวิจิตรเอ่ ยเรื่องสี เอ่ยทรงเครื่องประดับเกล้า เอ่ ยมุนเมา ลี พ กผ้า สีทับทิม เอ่ยพริมพรายเอ่ย ครั้นเสร็จทรงเครื่อง เรืองรัด กุมพระแสงเรืองจรัส เชิดเนื้อชา
ออกจากฉากสุวรรณ
ย
พันนารายณ์
พันพายทรงอาชา คลา คลาย